สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ หลายๆ คนก็คงจะรู้จักพี่ดีอยู่แล้ว พี่ชื่อพี่ภูมินะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิทยาศาสตร์อาหารและการจัดการนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าวิทยาศาสตร์อาหารเนี่ยคือการทำอาหารหรือเปล่า เรียนทำอาหารหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ จริงๆเราเรียนลึกลงไปถึงสูตรเคมีของอาหารเลยด้วย วันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูคณะของพี่คร่าวๆนะครับ เพราะว่าคณะอื่นพี่ไม่รู้นะว่าเขาเรียนกันยังไง แต่วันนี้พี่จะมาแนะนำคณะของพี่ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับแอลกอฮอล์และฟีนอลนะครับ อันดับแรกเราจะใส่ทุกอย่างอย่างละหนึ่งหยด ไม่ใช่ครับเราเล่นเรายังไม่อยากเสียชีวิตนะครับ
การทดลองที่หนึ่ง การละลาย
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำหลอดทดลองมาทั้งหมด ห้า หลอด และที่เห็นหยดใสๆนี้ทุกคนอาจคิดว่ามันเป็นน้ำกลั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วใช่ครับ ถูกต้อง เอาใส่ไปหลอดละ ยี่สิบ หยดนะครับ จากนั้นเราจะหยดเอทานอลจำนวน สิบ หยดในหลอดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตการละลายนะครับ หลอดที่สองจะเป็น N-butyl แอลกอฮอล์จำนวน สิบ หยดนะจ๊ะ ส่วนหลอดที่สามคือ S-butyl แอลกอฮอล์สิบ หยดนะครับแหม่ต่อมาเป็น T-butyl แอลกอฮอล์สิบ หยดเหมือนเดิมครับ ฮันแน่หยอดไม่ลง และหลอดสุดท้ายนะครับคือ สองเปอร์เซ็นต์ฟีนอลครับจำนวน สิบ หยด โดยทุกครั้งที่หยอดนะครับเราจะต้องสังเกตการละลายของมัน หลังจากนั้นเราจะมาตรวจสอบอีกรอบครับด้วยการเขย่าเพื่อความแน่ใจครับ อันนี้ไม่ได้มีบอกแต่แอบทำเอง เสร็จแล้วก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าแต่ละหลอดมีความแตกต่างกันครับ หลอดที่หนึ่ง สี่ ห้า จะละลายหมดนะครับ ส่วนหลอดที่สองกับสามจะมีการแยกชั้นกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งงานทำการหยด หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฟอริกคลอไรด์นะครับ ลงในทุกหลอดอย่างละ สองถึงสาม หยดครับ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเกิดปฏิกิริยากับสารเร็วมาก แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะครับ ก็คืออาจารย์ที่สอนเคมีเราเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ธรรมดา เขาเคยแข่งมาสเตอร์เชฟมาด้วยครับ ไปดูกัน
ปลาดุก
อ่ะล้อเล่นขำๆ พี่ก็ขอฝากคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยของพี่ไว้ในดวงใจน้องๆด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาตัวตนอยู่ก็ถ้าคิดว่าเหมาะกับที่นี่ก็ห้ามพลาดนะครับ ยังมีอะไรสนุกๆให้เจออีกเยอะเลย ใครที่กำลังมีข้อสงสัยนะก็สามารถปรึกษาอาจารย์หรือจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่พิเศษสุดๆสำหรับน้องผู้ชายทักมาถามส่วนตัวได้ไอ้เต้าบ้า ที่นี่ก็